โดยพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมาเปิดเผยนะครับถึงมาตรการลดภาระค่าครองชีพของประชาชนด้านการเดินทางเนี่ยนะครับหรือว่าโครงการรถเมล์รถไฟฟรีท่านก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมีนโยบายชัดเจนครับว่าให้ทางด้านกระทรวงคมนาคมไปพิจารณาหาแนวทางในการที่จะช่วยเหลือลดค่าครองชีพด้านการเดินทางให้แก่ผู้มีรายได้น้อยให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นโดยขณะนี้อยู่ในระหว่างการนำเอารายละเอียดมาตรการใหม่ที่จะให้บริการฟรีเฉพาะกลุ่มเนี่ยแหละครับแบบมีเงื่อนไขเอาไปเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลของผู้มีรายได้น้อย ทางนี้รัฐบาลก็บอกว่าไม่ได้คิดที่จะยกเลิกเรื่องของโครงการรถเมล์รถไฟฟรีนะแต่ท่านนายกเองต้องการที่จะให้โครงการนี้ได้ช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยอย่างแท้จริง และบริหารจัดการงบประมาณของชาติให้คุ้มค่ามากยิ่งขึ้น เพราะที่ผ่านมาโครงการนี้มีการนำเอาภาษีของส่วนรวมไปอุดหนุนให้แก่คนทั่วไป ซึ่งก็มีทั้งคนที่ไม่มีรายได้ คนที่ไม่มีรายได้น้อยจริงๆแล้วก็รวมไปถึงนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับที่ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของโครงการก็ถือว่าเป็นการใช้จ่ายเงินที่เน้นประชานิยมทำให้รัฐเนี่ยต้องแบกภาระรับภาระมากเกินไปเกิดการขาดทุนซ้ำซากนะครับไม่ใช่การช่วยเหลือที่ถูกจุดนะท่านว่าแบบนี้สำหรับความคืบหน้าของมาตรการขณะนี้เองทางกระทรวงคมนาคมกระทรวงมหาดไทยและกรุงเทพมหานครก็จะดำเนินการนะครับ รับลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อยนะร่วมกับการสำรวจข้อมูลจำเป็นพื้นฐานประจำปีซึ่งก็คาดว่าจะแล้วเสร็จและประมวลผลได้ภายในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีหน้านะครับโดยผู้ที่มีรายได้น้อยที่แท้จริง เช่น มีรายได้ต่ำกว่า สามพันหกร้อยสามสิบสอง บาทนะครับต่อเดือน แล้วก็เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบสอง ปีอันนี้จะได้รับลดหย่อนค่าโดยสารหรือว่ายกเว้นค่าโดยสารนะครับรวมทั้งมีระบบบัตรเดือนพิเศษสำหรับบุคคลทั้งสองกลุ่มนี้ด้วย อ่ะก็ต้องไปเสียค่าทำบัตรอีกแล้วนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่หมายถึงคนแต่ละคนที่มานะแต่หมายถึงว่างบประมาณที่จะต้องใช้ ทั้งนี้ขสมกก็ต้องมีการจัดบริการรถโดยสาร หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า คันต่อวันและรฟทนะครับก็จะมีการจัดบริการรถไฟชั้นสามขบวนรถเชิงสังคมหนึ่งร้อยหกสิบสี่ขบวนต่อวันและขบวนรถเชิงพาณิชย์อีกแปดขบวนต่อวันอย่างไรก็ตามระหว่างนี้เองประชาชนทั่วไปก็ยังสามารถไปใช้สิทธิ์ตามโครงการรถเมล์รถไฟฟรีนะครับได้ไปจนถึงเมษายนนะสิ้นเดือนเมษายนปีหน้าเนี่ยนะครับพลตรีสรรเสริญเองก็บอกนะครับว่าท่านนายกกำชับให้ทั้งสามหน่วยงานบูรณาการร่วมกันเพื่อเร่งรัดการรับลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อยให้เสร็จสิ้นโดยเร็วพร้อมทั้งจัดทำรายละเอียดทั้งหมดเสนอคณะรัฐมนตรีให้พิจารณานะครับดำเนินการประกาศใช้มาตรการดังกล่าวให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยจะไปเชื่อมโยงกับระบบตั๋วร่วมหรือว่า e-ticket นะครับซึ่งทั้งหมดจะเป็นการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยที่ตรงจุดลดความเหลื่อมล้ำในสังคมและก็ลดภาระด้านงบประมาณอย่างยั่งยืนด้วยครับ